แบบฝึกหัด 1.12 นะครับ มาดูเขาให้แสดงวิธีหาผลคูณในข้อที่ 1 นะครับ มาดูเลยนะครับ เศษ 13 ส่วน 14 นะครับ คูณอยู่กับจำนวนนับนะครับ ก็คือ 2 เศษ 1 ส่วน 7 นั่นเองนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ วิธีทำก่อนเลย ทวนโจทย์นะครับเศษ 13 ส่วน 4 คูณอยู่กับ 2 เศษ 1 ส่วน 7 นะครับ ทวนโจทย์เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เราต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ จำนวนที่เป็นตัวตั้งนะครับ มันเป็นเศษเกินอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมันก็แค่ทวนมาเฉยๆนะครับ คูณอยู่กับ 7 2 เป็น 14 นะครับ บวก 1 ก็เป็น 15 นะครับ เศษ 15 ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนตัวเดิมก็คือ 7 นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคูณบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 15 คูณ 13 นะครับ 15 คูณ 13 แล้วก็ 7 คูณ 4 แบบนี้เลยนะครับ เด็กๆก็สามารถตั้งคูณกันไว้ได้เลยนะครับว่า มันจะได้เท่าไหร่นะครับ ตั้งคูณไว้ข้างนอกนะครับ เช่นนี้ก็จะเป็น 15 คูณ 13 นะครับ 5 3 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 นะครับ 3 1 เป็น 3 เป็น 4 นะครับ 1 อยู่ในหลัก 10 เติม 0 ไว้ก่อนเดี๋ยวลืมนะครับ 1 5 ได้ 5 1 1 ได้ 1 นะครับ เสร็จแล้วบวกกันลงมานะครับ5 9 1 นะครับข้างบนจะได้ 195 นะครับ195 นะครับ ส่วนเท่าไหร่ครับ 7 2 14 7 3 21 7 4 28 ส่วนด้วย 28 นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วตอบแบบนี้ได้เลยไหม ยังไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นเศษเกินนะครับ เราก็ต้องหารให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็เอา 195 ตั้งนะครับ195 ตั้งและหารด้วยอะไรครับ หารด้วย 28 นะครับ 28 คูณอะไรได้ 195 แล้วก็ประมาณเป็น 30 นะครับ 28 ก็ประมาณคร่าวๆได้ประมาณ 30 3 2 6 3 3 9 3 10 2 3 5 15 3 6 18 นะครับ ก็จะได้ประมาณ 6 นะครับเราก็เดาไปนะครับ ประมาณ 6 6 เสร็จแล้วเราก็คูณย้อนกลับเลยนะครับ ย้อนกลับยังไงก็6คูณ8นะครับ8 2 16 8 3 24 8 4 3 2 8 5 40 8 6 48 นะครับ ใส่ 8 ทด 4 ไว้นะครับ ทด 4 ไว้ในใจ 6 2 เป็น 12 บวก 4 ก็เป็น 10 อะไรครับ 16 นะครับ เสร็จแล้วลบกันลงมา 15ลบ8เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ7นะครับเหลือ7ตรงนี้โดนยืมไป1ก็จะเหลืออยู่7เหลืออยู่8นะครับ8ลบ6ก็เหลือ2เหลืออยู่27นะครับนี่ก็คือเศษ27นะครับ เราก็นำมาตอบนะครับนำผลลัพธ์ที่ได้มาตอบนะครับผลลัพธ์ก็คือ6เศษ27ส่วน28นะครับ6เศษ27ส่วนด้วย28แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาตอบได้เลยนะครับ เรียบร้อยในข้อที่1นะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับวิธีทำก่อนเลยนะครับ ครูขอซูมขึ้นไปชัดๆหน่อยนะ ทวนโจทย์นะครับ ทวนโจทย์ ขั้นตอนที่1นะครับเราก็เปลี่ยนจากจำนวนคละนะครับจำนวนคละนี้ให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ก็จะได้เป็น7 5 35บวก2ก็เป็น37นะครับ เศษ37ส่วนด้วย7นะครับคูณอยู่กับ เศษ42ส่วนด้วย37นะครับ มาดูขั้นตอนต่อมานะครับเราสามารถตัดทอนได้เราก็ตัดทอนนะครับ ตัดทอนตรงไหนล่ะเราก็มาดู37ตัดกับอะไรได้บ้างตัด42ได้ไหม แต่เราเห็น37กับ37แบบนี้นะครับเราก็ตัดทอนกันได้เลยนะครับย้ำนะครับเด็กๆบางคนนะครับจะสับสนในการตัดทอนตัดทอนจะทำได้ในกรณีที่เป็นวิธีคูณนี้เท่านั้นนะครับวิธีบวกวิธีลบอย่าไปตัดทอนนะครับบวกกับลบต้องทำส่วนให้เท่ากันเสร็จแล้วก็ค่อยมาบวกหรือมาลบกันนะครับ เดี๋ยวตัดทอนเลยนะ37 1เป็น37 37 1เป็น37นะครับ เลข1คูณมันเบี้ยวเขียนใหม่ แบบนี้นะครับ ต่อมามาดูว่า7ตัดทอนกับ42ได้ไหมก็ท่องสูตรคูณแม่7 7 2 14 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42เอาได้ครับเราก็ตัด7อีกครั้งหนึ่งนะครับ7 1ก็เป็น7นะครับ7 2 14 3 21 7 4 8 7 5 3 5 7 6 42นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น6เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเหลือเศษ1ส่วน1คูณอยู่กับเศษ6ส่วน1นะครับซึ่งก็จะได้ออกมาเป็น6คูณ1เป็น6นะครับส่วน1คูณ1ก็ได้1เมื่อ1คูณ1ได้1แล้วเราก็ไม่ต้องเขียนส่วน1แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันส่วนด้วย1ก็มีค่าเท่าเดิมก็ได้มีค่าเท่ากับ6นะครับเสร็จแล้วเราก็ตอบ ตอบ6นะครับเรียบร้อยในข้อที่2นะครับ ต่อมาข้อที่3ครับ วิธีทำก่อนเลยนะ ทวนโจทย์นะครับ1เศษ2ส่วน3นะครับคูณอยู่กับ1เศษ1ส่วน4ได้เท่ากับขั้นตอนที่1นะครับเราก็เปลี่ยนจากอะไรครับ จำนวนคละให้เป็นเศษเกินทั้ง2จำนวนก่อนเลยนะครับ ก็จะได้เป็น3 1เป็น3บวก2ก็เป็น5นะครับเศษ5ส่วน3นะครับคูณอยู่กับ4 1เป็น4นะครับบวกตัวทด1ก็เป็น5นะครับ เศษ5ส่วน4นะครับแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อมาก็จัดการเลยบนคูณบนล่างคูณล่างเลยหรือตัดทอนได้ก็ตัดนะครับ แต่ตอนนี้เราดูแล้วมันไม่สามารถตัดทอนได้แล้วก็คูณไปเลย5 5 25นะครับ4 3 12ไปเลย เศษ25ส่วนด้วย12แบบนี้นะครับเสร็จแล้วตอบแบบนี้ได้เลยไหม ยังไม่ได้เพราะมันเป็นเศษเกินนะครับเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ12 2ก็เป็น24เศษ1ส่วน12แบบนี้นะครับ ตอบเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยในข้อที่3นะครับต่อมาข้อที่4นะครับ วิธีทำก่อน2เศษ1ส่วน8ทวนโจทย์ก่อนเลยนะครับ1เศษ1ส่วน10เสร็จแล้วทำให้ จากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับให้เป็นเศษเกินก็จะได้8 2 16บวก1ก็เป็น17นะครับส่วนด้วย8คูณอยู่กับ10 1เป็น10นะครับบวกตัวทด1ก็เป็น11นะครับ เศษ11ส่วน10นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ มาพิจารณาดูว่าสามารถตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้ไหม ดูแล้วตัดทอนไม่ได้ก็คูณกันเลยนะครับ17คูณ11ไปเลยนะครับ1 7ได้7 1 1ได้1นะครับ1เป็นหลัก10เติม0 1 7ได้7 1 1ได้1นะครับบวกกันลงมา7เป็น7 7 1เป็น8นะครับเป็นอย่างนี้ข้างบนก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ187นะครับ ข้างล่างล่ะครับ8คูณ10ก็ได้80แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ ต่อแบบนี้ได้เลยไหมไม่ได้นะครับต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับทำยังไงล่ะก็ตั้งหารได้เลยนะครับหรือใครที่ท่องสูตรคูณได้ก็ท่องไปเลยนะครับ ครูจะ ไม่ดูเลข0นะครับครูจะดูเฉพาะ8 8 2 16นะครับก็จะได้2ถ้า8 3เท่าไหร่ครับ8 3 24มันเกินใช่ไหมครับครูก็จะได้เป็น8 2 16นะครับก็คือ160นั่นเองจาก160ไปถึง187เศษเท่าไหร่ล่ะครับ เศษ27นะครับ27ส่วนด้วย80แน่แบบนี้นะครับเรียบร้อยตอบนะครับ2เศษ27ส่วน80นะครับ เรียบร้อยนะครับในข้อที่4ครับมาดูในข้อที่1ก่อนเลย วิธีทำก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับทวนโจทย์มาก่อนเลย เมื่อทวนโจทย์เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่1เลยเราเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับก็จะได้เป็น8 1เป็น8นะครับได้8แล้วบวกกับเศษ3ก็เป็น11นะครับ เศษ11ส่วน8นะครับ หารอยู่กับ4นะครับ จำนวนนับที่ ไม่เขียนส่วนมาก็คือส่วนด้วย1นั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครูเขียนไว้เลยนะจะได้ง่ายๆในการแสดงวิธีทำต่อไปนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่2นะครับ เราก็ นำตัวตั้งยกลงมาก่อนนะครับตัวตั้งยกลงมาก่อนก็จะเป็น เศษ11ส่วน8นะครับขั้นตอนต่อมาเปลี่ยนหารให้เป็นคูณครับ ขั้นตอนต่อมากลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษครับ ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน4แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพิจารณาดูว่าสามารถตัดทอนได้ไหม นะครับในแนวตั้งในแนวตรงแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ดูในแนวทะแยงนะครับเมื่อไม่สามารถตัดทอนได้ก็ทำการคูณกันเลยนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลย11 1เป็น11นะครับ8 4เป็นเท่าไหร่ครับ8 2 16 8 3 24 8 4 32นะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ตอบได้เลยนะครับว่า10เศษ11ส่วน13 12นะครับ ตอบเศษ11ส่วน32เสร็จในข้อที่1นะครับ ต่อมามาดูข้อที่2นะครับวิธีทำก่อนเลยนะ แล้วก็ตามด้วยทวนโจทย์นะครับ ทวนโจทย์เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเมื่อมันเป็นจำนวนคละนะครับ มันจะคูณจะหารกันยากนะครับ เราก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ทำให้เป็นเศษเกินก่อนก็จะได้7 3 21 21บวก2ก็จะเป็น23นะครับ5หาร23เศษ23นะครับส่วนด้วย7นะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราเขียนให้เลยนะครับจำนวนนับ5ก็จะส่วนด้วย1นะครับแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับยกตัวตั้งลงมานะครับยกตัวตั้งลงมาเลย เศษ5ส่วน1นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็เปลี่ยนหารให้เป็นคูณนะครับ ต่อมากลับเศษเป็นส่วนนะครับกลับเศษลงมาเป็นส่วนกลับส่วนขึ้นไปเป็นเศษนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อพิจารณาดูว่าสามารถตัดทอนได้ไหมนะครับในแนวตรงก่อนเสร็จแล้วดูในแนวทะแยงนะครับถ้าตัดไม่ได้ก็คูณเลยนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลย7 5 35ส่วนด้วย23เลยเพราะ23 1ก็เป็น23นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วตอบได้เลยไหม ยังไม่ได้เพราะมันเป็นเศษเกินนะครับเราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ23 1เป็น23นะครับเศษเท่าไหร่ครับ เศษอีก เท่าไหร่ครับ7บวกกับ5ก็เป็นเศษ12นะครับ ส่วน23นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบ1เศษ12ส่วน23นะครับเรียบร้อยในข้อที่2นะครับต่อมาข้อที่3วิธีทำก่อนเลยนะ วิธีทำนะครับ ทวนโจทย์นะครับทวนโจทย์ เสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ก็จะได้3 2เป็น6 6บวก2ก็เป็น8นะครับเศษ8ส่วน3หารอยู่กับเศษ9ส่วน16นะครับ ต่อมายกตัวตั้งลงมาตั้งไว้เลยนะครับ เศษ8ส่วน3เสร็จแล้วเปลี่ยนหารให้เป็นคูณนะครับ ขั้นตอนต่อมาเปลี่ยนหารเป็นคูณเสร็จแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อพิจารณาตัดทอนนะครับ ว่าสามารถตัดทอนได้ไหม เอาแนวตรงก่อนได้ไหมครับแล้วก็มาดูในแนวทะแยงแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็คูณกันมาเลยนะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับ ถ้าเด็กๆคูณในใจไม่ได้ก็ตั้งคูณได้เลยนะครับ16คูณกับ8มาเลยนะครับ8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48นะครับใส่8ทด4นะครับ8 1เป็น8บวก4ก็เป็น12นะครับ128นะครับ ส่วนด้วยอะไรครับ9 3 27นะครับส่วนด้วย27นะครับ เสร็จแล้วตอบแบบนี้ได้เลยไหม ยังไม่ได้เพราะมันเป็นเศษเกินนะครับเราก็ตั้งหารได้เลยนะครับ128หารด้วย27นะครับ27แล้วก็ประมาณเป็น30นะครับ30คูณอะไรจะได้120นะครับ ก็หรือ3คูณอะไรจะได้12นะครับก็จะเป็น3 4เป็น12นะครับ3 4 7 2 14 7 3 21 7 4 28นะครับ ใส่8ทด2ไว้นะครับ4 2เป็น8บวกกับ2ก็เป็น10นะครับ ลบลงมาเหลือ0เหลือ2นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์คือ4นะครับเศษ20ส่วนด้วย27นะครับ4เศษ20ส่วน27นะครับ เสร็จแล้วก็ตอบได้เลยนะครับ4เศษ20ส่วน27นะครับ ต่อมาข้อที่4นะครับวิธีทำก่อนเลยนะ ทวนโจทย์นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับเมื่อมันเป็นจำนวนคละนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ5 5เป็น25 25บวก2ก็เป็น27นะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาทำอะไรต่อยกตัวตั้งลงมานะครับ ต่อมาเปลี่ยนหารให้เป็นคูณครับผม ต่อมากลับเศษเป็นส่วนครับผมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพิจารณาตัดทอนนะครับครูเห็นแล้ว5กับ15นะครับเอา5มาตัดเลย5 3เป็น15 5 1เป็น5นะครับ27ล่ะครับ27ก็เอา9มาตัดเลย9 3 27 9 4 36นะครับ แบบนี้ ก็จะเหลือเศษ4ส่วน3นะครับคูณอยู่กับเศษ1ส่วน3แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ดูอีกว่ามันตัดได้อีกไหม ถ้าตัดไม่ได้ทำไงล่ะก็บนคูณบนล่างคูณล่างมาเลยก็คือเศษคูณเศษมาเลย4คูณ1ได้4นะครับ3 3ก็เป็น9เลยตอบแบบนี้เลยนะครับเศษ4ส่วน9นะครับ เรียบร้อยในข้อที่4นะครับ